สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า สวัสดีค่ะ เสียงได้ยินกันไหมคะ สิกว่ามาบ่มาหูฟังบ่บ่รู้ค่ะเสียง สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พาเก็บผลไม้ หลังบ้านดกมาก เดี๋ยว อยากบอกว่าเก็บช้าไปหน่อยนึงค่ะ เขาจะปลาอะไรค่ะหมากไม้หลังบ้านบ่ได้เบิ่งค่ะเบิ่งดู ดกมาก ดกมากๆ ก็เก็บช้านิดนึงนะจ๊ะ เขาสุกแล้วค่ะ สุกแล้วสุกแล้ว หวานอร่อย คือ เดี๋ยว สวัสดีค่ะพี่เล็กสวัสดีจ้า โอ้ยถุงเก็บ เดี๋ยวไปเอาตะกร้าสวยๆมาใส่กันค่ะ สวัสดีค่ะน้องเปียสวัสดีค่ะ อันนี้เขาเรียกครูสแบร์จ้า ฝรั่งส่วนมากก็จะปลูกจ้ะ ลูก อัน บ่ซันสุกก็กินส้มแซ่บค่ะ นี่ก็ออกจากคล้ายๆบักย่มจ้ะ ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงโอเคป่ะค่ะ เพราะแม่ขวัญ ใส่หูฟัง ตัวนี้คูสแบร์จ้ะ โอ้ย เก็บซ่าหน่อยนึงค่ะ เขาจะปลาอะไรค่ะบ่ได้เบิ่งหลังบ้านเลย หมาก คูสแบร์ แก่ แก่นี้จากแม่ขวัญเหมือน อืม ค่ะ มันดกมาก หมากนี่มันดกมาก เนี่ยค่ะ ลูกซุกกันเสีย เขาจะหวานมาก หวานหอมแล้วก็ ตรงเปลือกเขาจะเปรี้ยวนิดๆแซ่บค่ะ อร่อยมาก สวัสดีค่ะ คุณแดงต้อยสวัสดีจ้า ฝนตกบ่ค่ะ อยู่นี่ลงประมาณ2 เมตร อันนี้เก็บหมากไม้หรือเก็บกินเนาะคะ สวัสดีครับผมคุณยาย เห็นหลายไส้เจ้าไป ลูกเขาจะแบบว่า ร่วงไปหลายแล้วค่ะ อยากบอกว่าร่วงไปหลายแล้ว สวัสดีค่ะ คุณเอพีโมบิล อร่อยมาก ลูกเขาดกเลย ดกมาก ดกมาก ดกเข้ามากันในดก อัน อ่านอยู่แล้ว สวัสดีค่ะพี่น้ำผึ้ง สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ คุณปราณี สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ คุณพี่อัมพร มาจ้า คุณเอพีโมบิล หมากเขา เขาเรียกครูสแบร์จ้ะ หน้าตาจะคล้ายๆหมาก เขาเรียกหมากขามป้อมเหรอ แต่ว่าเขาจะนิ่ม เขาจะนิ่ม เขาจะนิ่ม อากา เนาะ ว่าแต่เบิ่งในเขา ในเขาน่าจะคล้ายๆกับเสาวรสจ้ะ หรือหมากหยัง บ่เห็นบ่ บ่เห็น ในเม็ดเขาจ้ะ จะนิ่มๆ จ้ะ ย่อยสุกหอมหวานมาก ซุ่มนี่สุกแล้ว ลูกเขาจะหอมหวาน แล้วก็ ตรงเปลือกเขาจะเปรี้ยวไง ตรงเปลือกเขาจะเปรี้ยว แต่ว่ามันจะกินน้ำ กินใส่กันมันจะอร่อยมาก เฮ็ดหยังเลี้ยว ต้นเขาจะมีหนามนำค่ะ โอ้ หนามยาวเด้อ หนามยาว ต้นมีหนาม มีอารยธรรมไง ใส่ถุงกระดาษ ผลไม้ปีนี้ถือว่าดกมากค่ะ กักซากเลย ข้างในกระดกค่ะ เยอะเยอะ อันนี้นั่งเฝ้าครับ นั่งเฝ้าอีแม่ แล้วก็ถ่าเล่นกับข้างบ้านนำ เพื่อเขาออกมา เพื่อสองสาวออกมา เขาจะดกแบบเป็นพวงตามง่านี่แบบว่าดกแบบเต็มๆอ่ะ อร่อยมาก ต้นนึงนี่ได้หลายโลค่ะ ต้นน้อยๆนี่ เพราะว่าดกแห้ง แซ่บ แซ่บจนว่าเด้อค่ะหน่วยดิบก็กินส้มค่ะหน่วยสุกเนี่ยกินแซ่บเลยหอมหวานมึงดูมาเจ้าเบิ่ง เนี่ยอันนี้ถือว่าแบบ เขาร่วงไปบ้างแล้ว ดกหรือดกเต็มงาจังซี้ เป็นหนามค่ะ อันนั้น บ้านพักแม่ขวัญ บักแตงเกินกินไปแล้ว ให้เบิ่งบักแอปเปิลบานนี่แอปเปิลดก โอ้ค่ะพี่น้ำผึ้งผัดเส้นไว้อยู่ค่ะผัดมาม่าผัดแม่ขวัญผัดไทยฝรั่ง ผัดไทยแบบว่าน้ำผัดไทยสำเร็จนะจ้า สวัสดีค่ะคุณ สมาพัฒน์วะจ้ะ อันนี้เป็นแอปเปิล โอ้ยเพื่อนเนี่ยนี่ เจ้าเบิง แอปเปิลดกจนงากวาง ดกจนงากวางงาลิจ้ะเบิ่งดูเบิ่งดูนี่ อันนี้โล่นไปแล้วแน่แล้วเด้นี่ ว่าแอปเปิลแม่ขวัญบ่แซ่บเด้อ หน่วยกับไข่เติบอยู่ เบิ่งเดี๋ยวให้เบิ่ง อ๋อสวัสดีค่ะคุณดวงสวัสดีจ้า เบิ่ง หน่วยแอปเปิลจังซี่นี่หน่วยมันโลนเนี่ยมันจะสุกแล้วค่ะ แต่ว่าต้นนี่หน่วยบ่ค่อยงามค่ะเขาก็เลยจะร่วงเยอะก่อนได้กิน เว้าแล้วก็น้ำลายไหล ว่าบ่แซ่บอ่ะ คือแม่ขวัญว่า แอปเปิลต้นแม่ขวัญบ่ค่อยแซ่บมันก็อร่อยใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าลูกนี่ โอ้ยสวัสดีค่ะคุณบาสสวัสดีจ้ะ ลูกนี่หวานกรอบ แล้วออกเปรี้ยวด้วยเพราะว่าเขาร่วงเอง โอ้ยมามาเต็มต้นเลยค่ะ เก็บบ่หวาดบ่ไหว ดกมาก เนาะเบิ่ง นี่เลย แบบว่างา แบบดกดกแบบงากองอ่ะ กองลงดินจังซี่เลย งากองสิเลย กองทุกงาเบิ่งดูเจ้าเบิ่งดกมาก พู้น เบิ่งมาทั้งต้นบานเนี่ย ทั้งต้นทั้งคักค่ะ ทั้งต้นทั้งดกแฮงแต่ว่ามันลูกมันไม่ค่อยสวยอ่ะบ่ได้บำรุงเนาะปลอดสาร 100% ค่ะ อันนั้นจักถ่าหยัง ปลอดสาร 100% แบบพวงละเป็นซาวอ่ะเบิ่งดู พวงหนึ่งอ่ะ แบบดกมาก แต่ว่าลูกบ่สวยเดี๋ยวก็ร่วงค่ะสุกมาก็ร่วง แม่นดกแฮงหมากแอปเปิล แบบสุดๆอ่ะเบิ่งดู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 คุณ โพดโพบักโมบักแตงเลยค่ะ ต้นนี้พอกินนะไม่ค่อยอร่อยนะต้นเนี้ย เอามันหอมมันโลนอ่ะนี่มันขวัญหัวก็เก็บว่าหอม มันหัวก็เก็บมื้อเช้ามึงดูโลน โลนกวางเต็มเต็มใต้ต้นอ่ะเก็บขึ้นมื้อเช้านี่ เก็บขึ้นมื้อเช้านี่ แต่ว่าดกโอ้ดกอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนดกอีหลีปักแอปเปิลปีนี้ดกคักดกเนี่ย ดกจนแบบงาสิริอ่ะ ช่วงนี้กินส้มก็แซ่บค่ะกินส้มแซ่บ เบิ่งดู เดี๋ยวตามาตัดหญ้าอีกอ่ะ สิได้ลวนน้ำเครื่องตัดหญ้าตาอีกละ อันนี้อีกงาหนึ่งผลงาหนึ่งงากวาง ดกแบบว่าดกตั้งแต่โค่นต้นขึ้นไปเลย ต้นน้อยๆต้นเดียวเนี่ยนะคะ กินน้ำบ่ทันหรอกแล้วมันบ่ค่อยสวยนำไปฝากพี่พี่พี่ต้นนี้แซ่บต้นนี้แซ่บ ของคุณลุงข้างบ้านเนี่ยต้นนี้แซ่บ ต้นนี้คล้ายๆกับที่เขาขายตามห้างจ้ะ ต้นนี้อร่อยนะคะ เนี่ย เขาจะลายๆแบบเนี้ยที่เป็นแบบเหมือนแอปเปิลขายอ่ะ เนี่ย แล้วเขาก็จะหวานกรอบค่ะ ต้นนี้หวานกรอบต้นนี้หวานกรอบ บ่ทันได้สุกดี เปรี้ยวเปรี้ยวเยอะกว่า เปรี้ยวหน่อยๆต้นสุก หน่วยโลนก็หลายเด้อ ดก ตอนมันบ่ทันแดงยังบ่เห็นว่ามันดกปานนี้ค่ะต้นน่ะ แต่ว่าดกบ่ส่ำต้นของแม่ขวัญ แต่ว่าต้นนี้อร่อย รุ่นนี้ก็ดกงากวางคือกันค่ะ โพดโพคือกัน อันนั้น ต้นลูกพรุนของเราจ้ะเบ้ย ลูกพรุนของเรา <laughs> เดี๋ยวพามาเก็บค่ะเดี๋ยวมันสุกก่อน ต้นนี้ก็ดกใช่เล่น แต่ว่าอยากแม่งแม่งหลายอยู่ เนี่ยต้นลูกพรุน จะเป็นต้นนี้แล้วก็ต้นอีกต้นหนึ่งของข้างบ้านฝั่งโน้นจ้ะ ลูกพรุนของเรา ลูกพรุนเนาะเออ ต้นนี้แซ่บค่ะต้นนี้อร่อยมากปีนี้ลูกไม่โตเท่าไหร่ แต่ว่าพันธุ์นี้แซ่บค่ะพันธุ์นี้แซ่บแห้ง โอ้ดก ดกใช่เล่นดกใช่เล่นดกมากเลยแหละ เห็นไหมลูกไม่ดีเขาเริ่มเสียลีโอบ่ไป ลีโอ เนี่ยอยู่หลังบ้านเหือยนะบ้าน มาเนี่ยค่ะ พาเบิง แอปเปิล แอปเปิลคุณตาข้างบ้าน แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นแอปเปิลของ บ้านทางหลังนี่ค่ะ เป็นเลกันเฮียด เก็บกินได้ค่ะ เก็บกินได้ค่ะ บ่ถามผู้ใดพร้อม ต้นของคุณตาก็จะโปร่งๆ แต่ก็ดก แต่ต้นของแม่ขวัญนี่ดกคักอีหลี เป็นแบบเป็นกีมๆ เป็นมัดๆอยู่ เดี๋ยวว่าสิเข้าป่า แต่ว่าบ่ทันได้เข้าป่า ตอนแรกว่าจะเข้าป่าแหละก็เลยลืมว่าต้องปัดเห็ด ต้องทำความสะอาดเห็ดให้พระเจ้าก่อน ต้นนี้ดกอีหลีพี่น้องจ้ะ แอปเปิลแม่ขวัญปีที่แล้ว ลืมค่ะ ปีที่แล้วดกว่า มื้อนี้วันที่ โอ้ มื้อนี้หวยออก ลืมมีคนถามหวย ดกคักดกแหน่นี่ว่าเป็นจุ่มๆ จุ่มละ20จุ่มละ10นั่น จับปุ๊บก็หล่นปั๊บ ว่าบ่แซ่บก็แซ่บอยู่ต้นของแม่ขวัญน่ะ เดี๋ยวแม่ขวัญให้เบิ่งอัน เห็ด เห็ดทำความสะอาดแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาจะแห้งค่ะ ปิดไว้ ไปเก็บมาเมื่อวานนำ แต่ว่าคลิปบ่ทันได้ลงเลยค่ะ เก็บเห็ดมาเมื่อวานได้คุหนึ่งค่ะ คุถังหนึ่งอ่ะ เห็ด น่าจะได้อยู่ เขาสั่งไว้5 โลเนาะ ก็เลยน่าจะถึง เดี๋ยวค่อยว่ากัน ทำความสะอาดไว้ค่ะ ก็เลย นั่นแหละ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน ทั้งเหี่ย โอ้ย เหี่ยเห็ด <laughs> เหี่ยเห็ด เห็ดเหี่ย สวยมาก เดี๋ยวจะขายค่ะ เห็ด เดี๋ยวจะขาย ต้นนี้กะ ต้นนี้คือใบโหระพามาค่ะ แต่ว่ากลิ่นนี่ กลิ่นเขาเป็นกลิ่นกระเพรา ภูมิใจนำเสนอ ดอกซุมนั้นเริ่มเหี่ยวแล้ว ดอกนี้เริ่มมา สวยมากค่ะ ยังบ่ต้องถามเลยค่ะ ชื่อเป็นคนจำบ่ได้ สวัสดีค่ะ คุณบางออน ขอบคุณมากค่ะ คุณพี่น้ำผึ้ง สวัสดีค่ะ คุณสุรัตนา เห็ดงาม เห็ดงาม มื้อนี้สวย หกจังซี่ล่ะค่ะ เนี่ย อยากภูมิใจนำเสนอกุหลาบแม่ขวัญ แม่ขวัญตัดไปใส่แล้วสองช่อ เนี่ย กุหลาบเขาจะเป็นช่ออย่างเงี้ย จะเป็นช่ออย่างเงี้ย ช่ออย่างเงี้ย ตัดไปใส่สองช่อเมื่อวานเนี่ย เนี่ย กุหลาบเขาขึ้นมาเป็นพุ่มๆเหมือนที่แหม สวยมากนะ กุหลาบ อันนี้เป็นต้นเก่าจ้ะ ต้นเก่า ต้นแก่เขา เฮ้ยดอกอันนี้ว่าสิเก็บเม็ด เม็ดอยู่ไสหมด บ่ยัง ดอกสวยๆตะกี้จ้ะ นี่ไหมกุหลาบเขาก็จะเริ่มบาน ดอกน้อยบานคือกุหลาบไทยค่ะ แต่บานออกมาแล้วเป็นจังซี่ค่ะ เป็นแบบเป็นช่อเป็นพุ่มใหญ่มาก สวัสดีค่ะ คุณมนทิตา สวัสดีจ้า งามย่าย งามน่ะ สวัสดีครับผม คุณหนูพลวง สวัสดีครับ อันดอกนี้น่าจะออกเหลืองๆขาวๆจ้ะ แต่ว่าก้านสิยาวไปใส่ครับ ก้านสูงก็แม่ขวัญน่ะ ยาวตั้งแต่พูนขึ้นมาพี่ มาเกะกะขวางทางพระเจ้า ดอกไม้ที่นี่ค่อนข้างสีสดสวยจ้ะ อันนี้แม่ขวัญตัดมาช่ำจากกุหลาบกิ่งนี่ ตัดมาช่ำก็น่าจะติดแล้วแหละเนี่ย เพราะว่ากิ่งเขาเริ่มมาแล้ว มันตัดช่ำ อันนี้กุหลาบแดงนะจ๊ะ โอ้ กุหลาบแดงเลยค่ะ ชุ่มนี่ นี่ก็อีกสีหนึ่ง ออกชมพู ชุ่มนี่ก็ไปบ้านใหม่แล้ว กุหลาบตอนแม่ขวัญเอามาลงใหม่ๆก็ลงเยอะเหมือนกัน รอดบ่กี่ต้น แต่ว่าเพราะว่าเอาเข้าไปทางในหลายมันเป็น คล้ายๆชายคาจ้ะ น้ำบ่ถึงแน่หยังบ่แน่จ้ะ แต่ว่าก็โอแล้ว โอแล้ว สวัสดีค่ะ คุณบุญมาก สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ก็เริ่มโรยแล้ว เอาไว้ในร่มเขาเลยบ่ค่อยสวยปานใด อันนี้มะเขือเทศ เขาบอก พี่ พวงนี่แหม โพดโพ น่าจะได้กินอยู่จ้ะ น่าจะได้กินก้อนหนาว คุณ พวงมะเขือเทศแม่ขวัญ ภูมิใจนำเสนอ อันนี้เห็นไหม จะเป็นลูกสีดำๆจ้ะมะเขือเทศแม่ขวัญ ซื้อ ต้นมา ต้นประมาณ20เซน ต้นน้อยอยู่ค่ะ ตอนแม่ขวัญซื้อ นี่ลูกกำลังสุก พวงนี้กำลังสุกค่ะ แต่ว่าพวงนี้ใหญ่มาก พวงนี้ใหญ่มาก ใหญ่ที่สุด ก็ฝั่งนี้จะเป็นอีกพันหนึ่งจ้ะ เห็นปะ ลูกจะเลี้ยวๆมาก จักสิได้กินจักกี่ลูก อันนี้ เพาะเอง แต่ว่าลูกดำนี่ โอ้ย ดกดก ลูกดำนี่ได้หลายพวง หลายพวง อันนี้เป็นถั่วลันเตา บ่ เป็นงามา มะเขือเทศเขาต้องตัดกิ่ง ตัดใบมันออกเนี่ยค่ะ ยายมันแบบหนาหลาย มันจะไปเลี้ยงใบเลี้ยงหยังเหมือน ถั่วลันเตาเมื่อวานเก็บไปแล้วสอง เมื่อวานเก็บหอบหนึ่งอะ มีต้นแค่นี้เก็บหอบหนึ่งอะ แต่ว่าเบิ่งดู ลูกหน่อยกำลังขึ้นมาอีก มีแค่เนี้ยแต่แบบเก็บได้เป็นหอบเลยนะเนี่ย ขอบอก สวัสดีค่ะ คุณ ชามพัดทอง ข้อยก็อ่านไปเรื่อยเด้อค่ะ อ่านบ่ออก <laughs> ช่วงนี้ฝนตกค่ะ ก็เลยเขียว ฝนตกบ่ ตกหมู่ว่านเมื่อก่อน โอ้ย ว่าตกก็ขาดมาเป็นอาทิตย์คือกัน ขาดมาเป็นอาทิตย์คือกัน อันนั้นเป็นพวก ว่านฮูสตา ชำปาตอง โอ้ ข้อยอ่านบ่ออกเด้อค่ะคุณ ขอบคุณหลายๆค่ะ อ๋อ คุณจำปา ขอโทษขออภัยค่ะ ขอโทษขออภัย ถั่วลันเตา ที่แม่ยำควบๆลูกชายเหลียวเบิ่ง แม่กินหยัง อันจั่งเสียบางเทื่ออันฝรั่งเพิ่นก็จะไปถิ่มไว้ชายป่าจ้ะ ไว้ให้สัตว์ป่าเนาะ ให้กวางให้หยังออกมากินแหม ว่าเราเก็บบ่ทันได้แล้วอยู่หมากอันครูสแบร์แม่ขวัญ พาเบิ่งอันนั้นอันนี้ อันนี้ก็คุณตามั้งค่ะเอามาเสียบ บ่น่าจะไม่ใช่แม่นของบ้านแม่ขวัญ ว่าเบิ่งดูมันโลนจังซี่เลยโลนเต็มพื้นเลยแม่ขวัญเก็บออกมื้อเช้านี่มึงจังซี่นี่มันขึ้นตั้งแต่แบบโค่นต้นมาเลยเพื่อตะมุตะมิตะมุตะมิขึ้นมา ดกมากดกมาก ดกโพดดกโพนั่นดกก็ปีก่อนๆหน่อยมั้งเป็นพวงแต่ว่าหน่วยบ่ค่อยสวยค่ะหน่วยแม่งๆเดี๋ยวเขาก็จะร่วงกันพุ่นแอปเปิลแอปเปิลดกแห้งค่ะ พี่น้องจ๋าอันอ๋ออยู่บ้านเรา6:50อยู่นี่ก็บ่ายจ้ะ บ่ายโมง53ค่ะ คุณบุญมากจ้าเห็นต้นนี่ก็เลยแบบว่านั่งกินฉันได้มื้อเช้าคายเปลือกพร้อมเพราะว่าเปลือกมันจะส้มเปลือกมันจะส้มเปลือกมันเปรี้ยวค่ะเปลือกมันเปรี้ยวก็เลย ว่าไปเด้อ โอ้ย เอาลงต่ำบ่ได้ค่ะ เอาลงต่ำบ่เห็น เอาลงต่ำเน็ตหลุด ลงต่ำเน็ตหลุด ว่า เฮา ยำ เฮายำเปลือกไปนำมันก็จะเปรี้ยวส้มหวาน หวานอมเปรี้ยว เปรี้ยวอมหวาน แซ่บดีจ้ะ กินต่อไป กินต่อไป ว่า อร่อย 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 อันเน็ตอยากหลุด ใบเขา ครูสแบร์จ้ะ แซ่บมากเนี่ย บ่ไล่ๆ คล้ายๆ หมาก จะมะขามป้อม มะขามป้อมบ้านเฮามันแข็งเนาะ แต่ว่านี่ทางในมันเม็ดมันจะนิ่ม คล้ายๆ กับ เม็ดเสาวรสจังซี้ หวานหอมอร่อยมากจ้ะ คนไทยก็กินส้ม ส่วนมากจะกินส้ม แต่ว่ากินสุกนี่ก็สุดยอด เขาจะมีสีนี่ สีออกเขียวๆ กับสีออกม่วงๆ จ้ะ เนี่ย เนี่ย มาเก็บตัว เนี่ย ต้นพริก ต้นพริกอาจจะได้เก็บ ฟักทองบ่ได้แล้ว เหงื่อแตกค่ะ เขาว่าฝนจะตกอากาศก็จะอ้าวๆ หน่อย ให้ชมเบิ่งเห็ด เห็ดสวยๆ ของเขาอีกรอบนะ ภูมิใจนำเสนอ โอ้ย ค่ะ คุณพี่หนูพวง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สองตะกร้าจ้า น่าจะได้อยู่มาเห็ด 5 โลค่ะ เขาสั่งไว้ 5 โล เดี๋ยวก็จะชั่ง แล้วก็เดี๋ยวโทรให้เขามาเอาจ้ะ เราสั่งไว้โดนแล้วล่ะ โดนๆ เด้ อ๋อค่ะ พอกินข้าวแลงแม่นอยู่จ้ะ 6 โมงบ้านเฮา อยู่นี่กะกำลังจะบ่าย 2 จ้ะ สวัสดีค่ะ คุณมณีรัตน์ สั้นๆ หน่อยนึงนะคะ มื้อนี้อัน ท่านค่ะ ท่านคุณมณีรัตน์ ท่านพอดี กำลังสิไป <laughs> กำลังสิหนี ลืมข้าว เปิดประตูไว้ นั่นลีโอ แล้วก็ผูกแมวไว้ อัน ล้างไอ้ ทำความสะอาดเห็ดเมื่อวานจ้ะ แต่ว่าบ่ทันได้ลงคลิป สวัสดีค่ะ คุณสุภาพร หน้าร้อนประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าหน้าหนาวมีแต่หิมะค่ะ หน้าหนาวมีแต่หิมะ บ่มีหยัง สู้บ้านเฮาบ่ได้ดอกค่ะ บ้านเฮาแบบว่านะ ผลไม้ก็กินทั้งปี อยู่นี่เฉพาะหน้าร้อน หน้าหนาวก็บ่มีหยังเลย เก็บแต่หิมะกิน เดี๋ยวไปส่องเพเลก่อน โอเค เปเล่ส่วนมากจะอยู่ในบ้านจ้ะ โอ้ พักร้อนวันสุดท้ายจ้ะวันนี้ พักร้อนมื้อสุดท้ายจ้ะ มื้ออื่นเริ่มเฮ็ดงาน แต่ว่าก็จะเข้าป่าเข้าอะไรตามปกติอะจ้ะ หลังเลิกงานแหน่หยังแหน่สิค่ะ ก็อาจจะเอาวันหยุดออกอีก ไปเก็บหมากแบแหน่หมากหยังแหน่ต่อไปค่ะ ค่อยว่ากัน โอเคค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาชมความดกของหมากไม้ปีนี้ก่อนนะจ๊ะ โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนจ้า ขอบคุณมากค่ะ ในก็กินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายดี สุผู้สุคนค่ะ ร่ำๆรวยๆกันเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า